อ่ะ มางี้เอาถ่ายนิ้วโป้งลูกเห็นนิ้วโป้งปะ
อืมเนี่ย
ป้าเปิดไฟให้ก่อนโอเค หนูเอาแบบว่าคมชัดลึกคือแบบ ถ่ายหนูมองนี่นะไม่ต้องมองนิ้วโป้งละนิ้วโป้งล่างลูกรู้ป่ะ อ่ะ
เอาอย่าง
เอายัง
เอาเอาเลยครับ
ไม่ต้องมอง เออข้างเนี้ยรู้สึกว่าจะเจ็บแน่นอนแล้วเองเอ้ย โอ้โหนี่มันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอืม เองนั่นมาหมดแล้วนี่วันเนี่ยข้างในมันอันนี้แล้ว ซูมซูม หนู หนูคิดว่าหนูกำลังถ่ายจาพนมเตะอะไร ปากมันจะเปรียบอะไรเนาะ เอาขึ้นแล้ว ก็เจ็บบ้างเลยนะ ดูดิ มันง้างออกจากเล็บใหญ่ นี่เนี่ยมันต้องเอาลง
อุ้ยน่ากลัวจัง
อืม
กลัวกันเหรอ ไปให้คนกลัวถ่ายอีก
อ้าวลืม นู่นมองดูกล้องไว้ลูก
หนูมองกล้องดีๆลูก
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกลูก
เห็นไหม
ไม่ต้องไปลมแทนเขานะ เฮ้ยไอ้ยะ
หลุดแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว อีกข้างหนึ่ง ห้ามเป็นลมนะถ้าเป็นบอกนะ
ไม่เป็นครับ
เป็นปะ เออหน้าจังดีอยู่ ถ้าเป็นนะบอกแฟนเลยแฟนจะได้เอายาดมให้ดม
บริจาคเรียบร้อย
อ๋อเอองั้นใช้ได้ใช้ได้งั้นเดี๋ยวเอาข้างเลย พร้อมไหม
อืม
ได้ปะ
เอาเลยครับ
โอเค ดูก่อน อือ นิ้วโป้งลูกหันนิ้วโป้งสิลูก เออซูมหน่อยได้ปะ เห็นนิ้วโป้งอ่ะเออแบบนั้นแหละวู้ หาคนถ่ายไม่ได้เลย เดี๋ยวชักเดี๋ยวพี่พลาดนะ หนึ่ง ได้แค่สอง ไม่ลึกมาก สองที หนังเยอะมาก ไปถ่ายตรงนู้นดิ ไม่ใช่ถ่ายขาอ่อนพี่เขานะ ไปล้างมือก่อนเลย โอเคตายแล้วพอพอ เอออ่ะพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วสต็อป